ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้น <clears throat> อะโวคาโดพันธุ์แฮสนะครับ อันนี้เป็นต้นเตี้ยต้นเล็กนะครับ อายุก็ 3 ปีกว่าแล้วครับ ก็กำลังติดลูกนะครับ ก็จับลูกดีนะครับ สกลนครก็อุณหภูมิเกือบ 40 องศานะครับ ต้นก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะครับ ต้นเล็กนะครับ แต่การจับลูกอากาศร้อนก็ ลูกก็ติดเกือบ ทุกช่อนะครับ ก็ไม่หลุดร่วงนะครับ ผมก็ใช้ภูกันช่วยผสมเกสรนะครับ ภูกันหรือแปรงปัดหน้าผู้หญิงนุ่มๆนะครับ ก็ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไม่ร่วงนะครับ ผมก็รดน้ำ ตอนเช้านะครับ ด้านข้างก็เป็นต้นสะเดานะครับ ต้นอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ จากไร่ประณิตานะครับ คงจะอัปเดตเรื่อยๆนะว่าลูกจะ โตขนาดไหนนะครับสำหรับพันธุ์แฮสนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ก็ ยังไม่เริ่มทำนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ที่สกลนครก็กำลังทดลองปลูกว่า จะผลผลิตดีไหมนะครับ แต่สายพันธุ์แรมแฮสก็จับลูกได้ดีอากาศร้อนเช่นกันนะครับ ก็เป็นพันธุ์แฮสอีกพันธุ์หนึ่งนะครับแรมแฮสนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ พื้นราบอากาศร้อนที่สกลนครยังติดลูกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ